หล่อสปอร์ตแรงครบนี่แหละ BMW สอง สอง ศูนย์ i Gran Coupe M Sport
ราคาเอื้อมถึงกว่าที่คิด สมรรถนะเหนือระดับ ทุกคันผ่านการคัดสรรคุณภาพสูง ให้คุณได้ขับขี่รถยุโรปในฝัน พร้อมความคุ้มค่าที่หาไม่ได้จากที่ไหน
ไม่พูดถึงรุ่นนี้ไม่ได้เลย มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน สองพัน ซีซี Twin Power Turbo ที่ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แรงม้า และรุ่นนี้นะคะเป็นระบบขับเคลื่อนล้อหน้า เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ด้านหน้าคันนี้กันค่ะ ตกแต่งมาด้วยสัญลักษณ์ บี เอ็ม โลโก้ตรงกลางของตัวรถ พร้อมกับกระจังหน้าเอกลักษณ์ไฟคู่ของ BMW รุ่นนี้พิเศษค่ะ เพราะว่าแต่งแถบสามสีมาให้เพื่อเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถเรียบร้อยแล้ว ไฟหน้าและไฟตัดหมอกตัวนี้นะคะมาเป็นแบบไฟ แอล อี ดี เพื่อเพิ่มความสว่างและความปลอดภัยให้กับลูกค้ามากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ด้านข้างของตัวรถคันนี้กันค่ะ ดีไซน์ด้านข้างเพิ่มความสปอร์ตของรถคันนี้นะคะ มาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้วลาย Double Spoke และยังเพิ่มความสุดสปอร์ตของตัวรถด้วยการตกแต่งธีมสีดำแบบ Black High Gloss และด้วยความที่เขาเป็นคูเป้เลยค่ะ ทรงท้ายลาดอันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์อีกเช่นกันในรุ่นนี้ ที่สำคัญที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือกระจกแบบ frameless เพื่อเพิ่มความสปอร์ตและเป็นเอกลักษณ์ในเฉพาะรุ่นคูเป้ด้วยนะคะ ในส่วนของดีไซน์ด้านท้ายนะคะ ตกแต่งมาด้วยความโฉบเฉี่ยวพร้อมกับสปอยเลอร์ และที่สำคัญรุ่นนี้ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี รองรับการคลิกเพื่อเปิดฝาท้ายได้ด้วยนะคะทำให้การช้อปปิ้งของเราไม่ว่าจะเป็นการถือของหนักทำบุญหรือว่าไปไหนก็แล้วแต่เป็นเรื่องง่ายมากยิ่งขึ้น ในรุ่นนี้ค่ะ ห้องเก็บสัมภาระจะค่อนข้างกระทัดรัด แต่รับรองว่าในความกระทัดรัดของเขานั้นสามารถเก็บของที่จำเป็นและใช้งานได้จริงๆอย่างเหลือเฟือ แต่ถ้าคิดว่ายังไม่พอยังสามารถเพิ่ม space ด้วยการพับเบาะแบบ สี่สิบ ยี่สิบ แล้วก็ สี่สิบ เพื่อเพิ่ม space ให้เหมาะสมกับการใช้งานได้ด้วยนะคะ และในเรื่องความปลอดภัยนะคะ รุ่นนี้เขาก็ทำถึงไม่ว่าจะเป็นกล้องมองหลังขณะถอยที่อยู่ด้านท้ายของตัวรถหรือว่าเซ็นเซอร์รอบคัน และรุ่นนี้นะคะ เมื่อทุกท่านเข้าเกียร์ถอยค่ะ กระจกด้านข้างจะปรับมุมต่ำลงเพื่อให้เรามองเห็นมากยิ่งขึ้น และเกิดความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ภายในห้องโดยสารด้านหน้านะคะ ตกแต่งมาด้วยธีมสีแดง เบาะหนังสีแดงทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ดีไซน์ของตัวเบาะจะเป็นแบบมีปีกโอบรัดกระชับของตัวผู้ขับขี่ทำให้เวลาขับขี่นั้นเกิดความมั่นใจมากยิ่งขึ้น และในส่วนของดีไซน์ด้านหน้าคอนโซลนะคะ เป็นแบบสีดำตัดกับตัว Illuminate Boston ที่สามารถปรับเปลี่ยนสีได้ ถัดมาที่พวงมาลัยค่ะ เป็นแบบพวงมาลัย multifunction ที่สามารถสั่งงานได้จากปลายนิ้วสัมผัสที่พวงมาลัย และยังมาพร้อมกับหน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิตอลค่ะ ในส่วนของหน้าจอกลางรุ่นนี้นะคะ เป็นหน้าจอ iDrive เจ็ด ที่สามารถสั่งการได้จากการทัชสกรีนในตัวหน้าจอ หรือจะสั่งการผ่านตัว iDrive เพียงแค่หมุนตรงนี้ได้เลยค่ะ สั่งการได้ง่ายๆเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ เจ็ด สปีดค่ะ ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้ถึง สาม โหมด ไม่ว่าจะเป็น Sport Comfort หรือว่า Eco Pro ก็สามารถเลือกปรับได้ตามผู้ขับขี่เลยค่ะ ถัดมาค่ะ รุ่นนี้นอกจากในเรื่องของเกียร์และระบบความปลอดภัยต่างๆแล้ว เขาเป็นน้องเล็กก็จริงค่ะ แต่มาพร้อมกับตัวซันรูฟที่ทอดยาวไปยันห้องโดยสารด้านหลังทำให้รู้สึกว่าห้องโดยสารนั้นกว้าง นั่งสบายตลอดการเดินทางแน่นอนค่ะ พูดถึงความปลอดภัยไปแล้ว เรามาดูสิ่งอำนวยความสะดวกภายในในรุ่นนี้กันบ้างค่ะ ด้านหน้าจะมาพร้อมกับที่วางแก้วน้ำถึง สอง ตำแหน่ง และยังมีที่ชาร์จแบตแบบ ยู เอส บี หนึ่ง ตำแหน่งสำหรับใครที่ใช้ Type C นะคะ เขาก็ยังมีซ่อนมาในกล่องกลางอีก หนึ่ง ตำแหน่ง บอกเลยว่านั่งตรงไหนโดยสารตรงไหนก็ครบแน่นอน และที่สำคัญค่ะ รุ่นนี้สำหรับใครที่ใช้โทรศัพท์รองรับการชาร์จแบบ Wireless Charger ก็ยังมีมาให้อีกหนึ่งตำแหน่งด้านหน้าแบบนี้ เดินทางไกลแค่ไหนก็สนุกแน่นอน ในส่วนของห้องโดยสารภายในด้านหลังนะคะ ก็บอกเลยว่ากว้างมากๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือว่าด้านบน เพราะว่าเขามีดีไซน์ที่โอบรัดตัวขาเพื่อให้ไม่รู้สึกปวดขาเวลาเดินทางไกล แล้วก็ในส่วนของดีไซน์ด้านบนก็จะทำการเว้ามาให้เพื่อให้ศีรษะนั้นไม่รู้สึกอึดอัดหรือว่าเตี้ยเกินไปค่ะ ในรุ่นนี้นะคะ นอกจากจะนั่งสบายแล้ว ยังมาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นแอร์ตอนหลังที่สามารถเลือกปรับได้ทางด้านซ้ายและด้านขวาเพราะรุ่นนี้มีแอร์มาให้ถึงสามตำแหน่ง ด้านหน้าและก็ด้านหลังแบบนี้เลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่โดยสารด้านหลังและหาที่วางแก้วไม่เจอ อยู่ตรงนี้เลยค่ะ อยู่ที่ตรงที่วางแขนด้านกลางสามารถกดเพื่อวางแก้วได้ถึงสองตำแหน่งไม่ว่าด้านหลังจะนั่งสองคนหรือว่าหนึ่งคนก็สามารถใช้ฟังก์ชันนี้เพิ่มอำนวยความสะดวกได้ด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับคันนี้เหมาะจะเป็นทางเลือกกับใครที่อยากใช้รถแบบไม่ธรรมดาในเมืองมั่งหรือเปล่าคะสำหรับใครที่สนใจรุ่นนี้นะคะ BMW สอง สอง ศูนย์ i Gran Coupe M Sport น้องคันนี้แตะถนนมาอยู่เพียง ห้าหมื่นสองพัน เท่านั้นเอง แถม บี เอส ไอ และ Warranty ก็ยังเหลือๆ และยังมาในราคาสุดพิเศษเพียงแค่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง ใครที่สนใจนะคะ สามารถโทรได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้หรือคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะ รีบโทรมากันเลยนะคะ